สวัสดีครับ ผมเต้ยอู่ช่างเต้ยปทุมครับ วันนี้เราจะพามาดู Revo สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก ห้าเกียร์ รถคันนี้จะมีเทอร์โบ สามพัน ปสี่ remap ยังไม่ได้แก้วาล์วแล้วก็จะมีคลัตช์ทองแดง หวี สองชั้น สิบหก ก้อน เรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นชุด kit นะครับ จะมีเขาหล่อเขาไอเสียนะครับ อ่า ท่อจะเข้ากับท่อเดิม เราไปดูตอนวิ่งกัน ครับ ตอนนี้เราก็ออกมาลองรถกันแล้วนะครับ โอ้แต่รถเยอะมากเลย เนินเนินยกก่อนนะครับ ขับสบายสบายครับ สนุกสนุก ครับ พอแค่นี้ก่อนละกัน อ่า ใช้งานได้ครับ ซิ่งได้ อ่า เราก็เห็นตอนวิ่งกันมาแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับสำหรับรถใช้งานสเต็ปเริ่มแรกนะครับ มีโบมีคลัตช์ remap แค่นั้นพอครับ ครับขอบคุณมากครับ